สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายสวมินทร์ นรินยา วันนี้จะมาพยากรณ์อากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประจำวันที่ ห้า ตุลาคมครับ จากแผนที่อากาศนะครับ จะเห็นได้ว่าพายุแมดโม บริเวณทะเลจีนใต้ ได้เพิ่มกำลังขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่นแล้วนะครับ โดยคาดว่าจะเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งที่มณฑลกวางตุ้งประเทศจีน ภายในตอนบ่ายของวันที่ ห้า ตุลาคมนี้ครับ โดยจากเส้นทางพายุที่เราพยากรณ์คาดว่าตัวพายุเองจะไม่ได้เคลื่อนที่ผ่านประเทศไทยโดยตรงครับ แต่จะส่งผล ทางสภาพอากาศกับประเทศไทยทางอ้อมแทน จากภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ จะเห็นได้ว่า ตัวภาคอีสานนั้นยังมีเมฆเบาบางนะครับ ทำให้วันนี้อาจจะยังมีอุณหภูมิสูงได้ในช่วงบ่ายนี้ครับ จากเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นนะครับ จะเห็นได้ว่า มีกลุ่มเมฆฝนจำนวนเล็กน้อยนะครับ ซึ่งคาดว่าวันนี้อาจจะมีฝน มากขึ้นในช่วงตอนเย็นนะครับ ช่วงเวลาที่พายุเคลื่อนเข้ามาใกล้มากขึ้น ทำให้วันนี้เราพยากรณ์อากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีฝนร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดบึงกาฬสกลนครและนครนครพนมนะครับ เป็นทาง ตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของภาคที่ ได้รับผลกระทบจากพายุมากที่สุดนะครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาครับ ทำให้วันนี้เรา ได้ออกประกาศแจ้งเตือนนะครับ อาจจะมีฝนตกหนักภายในวัน ที่ หก ตุลานะครับ โดยจังหวัดที่ ได้รับผลกระทบมากคาดว่าจะเป็นบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู และนครพนมนะครับ ซึ่งเป็นทางตอนบนของภาค ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวติดตามประกาศแจ้งเตือนของ กรมอุตุนิยมวิทยาต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอจบการพยากรณ์อากาศเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน